นี่คือ นวัตกรรมนะครับเครื่องเจาะ น้ำบาดาล นะนี่หัวท็อปใหม่ครับของใหม่ของใหม่ของใหม่ใช้ไร โอ้โห เจ๋วเลย เป็นเครื่องเจาะน้ำนะครับที่ดัดแปลงมาจาก คานโฟล์คลิฟต์นะฮะต่อขึ้นมานะฮะดูรอยเชื่อมตะปุ่มตะปิม
สไลด์สไลด์
นี่มีรอยเชื่อมตะปุ่มตะปิม นี่ขึ้นมาครับขึ้นมา เป็นไงเห็นไง สไลด์สไลด์ สไลด์สไลด์ นี่
ยกกระโดนนะครับทีนี้จะยกแล้ว
ยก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 
ยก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 ทีนี้ เดี๋ยวจะยกแล้วครับ
ทีมงาน
หัวล้างจานไม่มันคง
ทีมงานเจาะซิ่ง นะฮะ รับเจาะผิวโลก รับเจาะผิวโลกทั่วราชอาณาจักรนะฮะ รับเจาะผิวโลกนะครับ บึบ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 ขึ้นมาแล้วฮะ รับเจาะผิวโลก เจาะกระแทก
ออกเด้อออกเด้อ
ทีมงานน้ำแตก นี่ฮะ คานพวกนี้ก็ของโคมัสุนะฮะผสมผสานกันมา
ยกแค่นี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นมันจะสุด
นี่ฮะยกแค่นี้
กลัวพื้นมันสุด
รอยเชื่อมต่างๆเนี่ย สวยงามไม่ต้องพูดถึงนี่รอยตัดรอยอะไรเปี้ย นี่เราใช้ปั๊ม ไฮดรอลิกตัวปั่น ตัวดัน ตัวดันขึ้นมานะครับ นี่ฮะ เป็นไง เดี๋ยวกันเลยทีเดียวของใหม่ครับ นี่ control ตบปุ๊กปักครับ นี่ฮะแจ๋ว
นี่ครับใช้ดีครับนี่
ของอะไรของอะไร
ของทองธนาครับทองธนาทองธนาครับ
นี่ทองธนานี่มีมี serial ด้วย
Serial number
นะฮะทองธนานะโมเดล โมเดลทองธนาเอา serial แปดเก้าทองธนา อันนี้ กลัวไม่ใช่ว่าของใหม่นะก็เอาซีลไว้ก่อนอย่างนี้เลยหมุนแม่งอย่างนี้เลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาช่วง
เดี๋ยว